ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
เจ้าก็ขับฟ้องยาวแล้วเนี่ย
ป๊าดมาแบบซาเล้งเลยค่ะพี่น้อง จ้ะมาแต่บ้านใดนี่ค่ะ
มาแต่อำเภอนาแก
อำเภอนาแก
จ้าบ้านส้มป่อย
โอ้ยจะนี่ถามจริงพาห้าชีวิตเสี่ยงมานะเสี่ยงมาใช่ไหมเนี่ย
จ้า เสี่ยงอยู่เลย
เอ้าไม่เสี่ยงไงเดี๋ยวเกิดล้อหลุดหรือนั้นดูน้ำหนักแต่ละคนดู
โอ้ยไปถ่ายรูปนะ เอาติ๊บเข้าเจ้า
เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะ
โอ้ข่อยอยู่
มารำด้วยใช่ไหมคะ
ข่อยอยู่กุดละคำนี่เพิ่นมาพี่น้อง
อ๋อพี่น้องมาพี่น้องมา
พี่น้องเสียก็เลยมาก็เลยพาเพิ่นมาเพิ่นบ่เคยเห็น
โอ้จะเอามีญาติพี่น้องเสียเนาะ
เออข่อยก็อยู่นี่แหละ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
จ้ะ
จ้า
จ้ะ ค่ะก็มาไหว้องค์ปู่ธูปอยู่ด้านนี้นะคะธูปนะคะอยู่ด้านนี้
จ้า
นะห้องน้ำก็อยู่ด้านนี้นะคะจ้ะวันงานก็วันที่10เนาะ
วันที่10สิมาฟ้อนอยู่
โอ้มาฟ้อนก็คือมาลำนะคะ FC มาฟ้อนจ้ะโอ้หมู่บ้านทางนู้นก็ได้ฟ้อนน้ำเนาะจ้ะ
เอาก็ข่อยก็อยู่กุดละคำนี่เนาะ
นั่นแหละเพราะว่า 599นางรำ
เพิ่นเอาเบิด เพิ่น
จ้ะ
โอ้599นางรำ
แม่นจ้ะก็เต็มล้านพูดนั่นแหละ
มาลำคู่ปี
ปีที่แล้วเนี่ย999
แม่น
นางรำ นู่นปูนเต็มนี่บ่มีมองยืน
โอ้งามแต่เนาะ
ค่ะงามเนาะค่ะจ้ะ
มา
อ่ะ ว่าจะขอพรจุดธูปอะไรก็ เอาธูปเด้อค่ะจ้ะที่ตะเกียงตรงนั้นก็เนี่ย มีธูปอยู่ตรงตะเกียงนะคะจ้ะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาองค์พ่อปู่นะคะ อยู่ตรงจุดนั้นเลย
เด้เนาะเพิ่น
จ้ะ นั่นมีคาถาค่ะมีคาถาอยู่ค่ะ
มีคาถาอยู่ค่ะ คืออันทัดนั่นล่ะ
อืม
ทัด
อืม
ค่ะ
อืม
กินขนมปังมาแล้ว
โอ้จ้ะ
เอานั่งนั่งครับนั่งนั่ง
อืม
นั่ง
อ่ะ เอา โอ้ยน่ากินจังเลย ไม่เอาค่ะไม่ไหวตอนเช้าไม่ค่อย
<laughs> แม่ฝีมื
เอาสวัสดีครับ
อแม่ครัวกำแพงเพชร
ไหนกาแฟลุงหรือเปล่ากาแฟลุง
อืม กาแฟทีพี กาแฟทีพี
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้
อืม
ถึง น้ำบัตรเลยดีกว่า จะได้รู้ว่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
คนมาทานอาหารที่นี่เยอะไหมคะ
ก็แล้วแต่บางท่านก็เข้ามาก็ สั่งอาหารค่ะ
อ๋อแล้วแต่
ค่ะแล้วแต่ จะมีคนเข้ามาค่ะคุณแม่
ค่ะ
จ้า บางทีแวะมา บางทีแวะมาก็มาเจอวันที่เราไม่อยู่ก็มี ค่ะ <laughs>
หนูก็ยังไม่ซอยเนื้อกิน
อุ้ย
แล้วก็มีช้อนตักก็ด้วย ตัก
เอาวะ
ช้อน
ครับผม เดี๋ยวช้อนตักก็ได้มั้ง
เออเออนะ
พอดีพอดีขนาดนี้พอดี
ข้าวสวยก็มีนะพี่
ไม่ใส่
อันไหนกินไหม
บ่มี
เนี่ยอันไหน
มาละทำมาใส่เลย
เอาไปเลยเนาะ
อืม
แต่อันมีเรามีข้าวสวย
ค่ะข้าวสวยก็มีนะคะ
นี่อย่างเงี้ยมี
อืมข้าวโอ้
น่าทานจังเลย
โหหมูผัดพริก
อร่อยใช่ใช่
ถั่ว
ใช่ ไม่มี ใช่
อืม แม่ครัวจากกำแพงเพชร
โอ้มาจากเพชรเล่นเนาะ
โอ้ มาไกลเนาะ
แล้วก็กกอก
อยู่ของตัวนี้
กกอกมาตามเพื่อนไหมครับ
นี่กำแพงเพชรค่ะนี่กำแพงเพชร
โอ้
มาอยู่กับลุงกับป้านี่ อันนี้จากกกอกค่ะนี่ บ้านเดียวกับทางนู้นเลย อ่า
โอ้ตามมาเยอะเลยเปล่า
อ่า มันฝ่าเรื่องราวมานี่
โอ้ตามมาเหรอคะย่ามาคนเดียวค่ะย่าชิ
นี่ อย่ามาคนเดียว
โอ
คน้นี้ก็มานาน่ากับจากเพื่อนมัน
อืม
จ้ะ มาซอยดูแลนู่นนี่
อืม
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อ่า ดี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 
อันนี้ก็มาจากจังหวัดสุรินทร์
แต่ว่าเรา
แถวบ้านเราเนาะ
ว่าเราว่าเรา
สุรินทร์ค่ะ
บ้านเราบ้านเรา
ถ้าไม่ห่างจากศรีสะเกษไม่กี่กิโล
บ้านเราบ้านเรา
เกือบ100 โลเด้อ เป็น100 โลผลเด้อ
จ้ะ
ห่างจากศรีสะเกษนะ
ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกจากอุทุมพรไปถึงสุรินทร์
อืม จ้ะนั่งรถไฟแป๊บเดียว
เกือบ 100โลอ่ะ
อ๋อ
นั่งรถไฟแป๊บหนูไปตรงนั้นบ่อยค่ะ
อืม
ที่อุทุมพรเพราะว่าหนูมีสถานธรรมอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
หนูไปศึกษาตรงนั้นบ่อย อยู่ใกล้ๆทางรถไฟเลยพอดี
โอ้ หลัง
ได้อบรมธรรมจริยธรรม ค่ะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าค่ะมันจะเป็นสถานธรรม
ข้างหน้า อ๋อ
ขิง
เวลามีงานมีชั้นเรียนศึกษาหลักธรรมอย่างเงี้ยพวกหนูก็จะไปตรงนั้น
โอ
ค่ะ
้
ถ้าที่ศรีสะเกษก็มีค่ะที่จังหวัดตัวใหญ่
มีคนมันเยอะไหมมีคน มาเยอะไหมที่อุทุมพร
ค่ะเขาอบรมจริยธรรมเยอะอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะมีหลากหลายทุกวัยเลยค่ะคุณลุงทุกวัยเลยเพราะว่า
โอ้ทุกวัยเลย
พื้นฐานอบรมธรรมดี
โอ้ดีมากดีมากดีมาก
ค่ะ เหมือนหนูถ้าไม่ได้นี้ก็ไม่รู้ไป คือเราไม่แตะต้องสิ่งอย่างนั้นนะ
บุญมากเลยบุญมากเลยทำอย่างนี้บุญมหาศาลมาก
อ่า เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ด้วยไง หนูก็ตั้งปณิธานค่ะคุณลุง
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไม่ใช่อย่างแล้ว
<chuckles>
มาเห็นอย่างนี้โอ้โห
<chuckles>
ปลื้มใจด้วย
ค่ะ แต่ที่นั่นก็ไม่แพ้เนาะ การมีแบบที่แม่น้อยพาไปดูอะสวยงามมาก ที่เราได้ ไปดูตามแต่ละสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดสระ
วัดสันกำแพงวัดสันกำแพง
ใหญ่ สระกำแพง
ไปยัง
ไปแล้วค่ะก็เพิ่งกลับมาจากนั่นแหละ
อ๋อ
<chuckles> แสดงว่าคุณลุงไม่เห็นหนูหรือเปล่านี่
เอายืนอยู่ที่ก็อันนี้ที่ตรงต้นไม้เจออยู่นะรู้อยู่นะจำได้ พอดี
นี่ไงก็ไปกับแม่ครัวกำแพงเพชรนี่แหละ
ลุงอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างคนศาลา
โอ
มองอ้ยู่
ค่ะ
แต่ไม่ได้ทักอ่ะมองอยู่ตอนนั้นก็คุยกันหลายคนอยู่กันเลยไม่ทักไม่ทัก
จ้ะ ค่ะค่ะ
จำได้อยู่
ค่ะขอบคุณค่ะที่
จำได้อยู่จำได้อยู่
อืม
เห็นคุยกันอยู่ข้างหน้าร่มไม้อ่ะ
ค่ะแต่ว่าเห็นบรรยากาศเขาทำบุญแล้ว ญาติพี่น้องมาแบบเยอะแยะเนาะมันรู้สึกว่า แบบเหนียวแน่นน่ะ เราเห็นภาพแล้วโอ้โฮเราก็ดีใจนะ
ไม่ใช่แกคนฟังนะคนเนี้ย
ค่ะ
ฟังเหลือเกินนะ
คุณแม่น้อยใช่ไหมคะ ค่ะนั่นแหละถึงบอกว่าความอบอุ่นไง
แต่ญาติพี่น้องเยอะญาติพี่น้องเยอะ
ค่ะมันเหมือนครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่
ยิ่งลุงกับป้าเข้าไป อยู่ในจุดตรงนั้นด้วยเรายิ่งทำให้เราแบบ ซึ้งใจอะนะอืม
เข้าใจเข้าใจลุงเข้าใจลุงเข้าใจ ลุงเห็นอยู่จำได้
<chuckles>
เห็นคุยกันอยู่
เห็นไหมลุงอะจับไมค์อะน้ำตาไหล <chuckles>
เห็นอยู่เห็นอยู่
ค่ะพูดคุยน้ำตาไหลแกซึ้งใจเนาะแม่น้อยแบบ
ดีใจด้วย
รักเอ็นดูนะคะ
นั่นแหละดีใจด้วยมาทำอย่างนี้ยิ่งสุดยอดเลย ทำแบบเนี้ย เห็นมัน เห็นเมื่อเช้าเลยโอ้โห แบบว่า
อือฮึ
เริ่มมันสำเร็จในใจเนาะเนี่ย นะ เริ่มสำเร็จแล้วเริ่มแล้ว ทุกอย่างจะเป็นลงตัวน่ะ
ค่ะตอนแรกมาตรงนี้ก็เป็นแต่ เขาเรียกว่ามัน ตรงเนี้ยลานมัน
อ๋อ
ตรงนั้นก็เป็นทุ่งนา
เข้าใจ
มาพากันมาพัฒนา
ข้างหลังบ้านมันก็เป็นทุ่งนา
อันนั้นของทางนู้นเขา ในของเขาไป
ของฝั่งนู่นเลย
อันนี้นะใช่ค่ะของเขาไป
ดีใจด้วยเด้
จ้ะ ตามสบายนะคะ
อดีใจด้วยดีใจด้วยสะ
ทานข้าวอร่อยค่ะไปย่าค่ะ โอ้ย่ามันกำลังสุกพอดีเลยเนี่ย
กินหมู
มันกำลังสุกเต็มที่เลยเนี่ย มันผ่านไปคืบหนึ่ง
คุณแม่อะไรที่เรา
เอ้าหนูก็ยกไหวตัวย่า
ชื่อว่ายังไง
แต่ย่าต้องไปไหว้เด้อมา
จ้าแอน
ฮะ
ชื่อว่ายังไง
คุณแม่น้อยนิวยอร์ก คุณย่าตั้งหัวข้ออะไร
ไม่อันนี้อันที่เราไปไหว้เจ้าของเขาเนี่ยชื่อว่ายังไง
คุณอรุณี
คุณอรุณีเนาะ
จารุณีอรุณีนี่แหละ
ตัวกระเด็น
อ้าว
ซื้อของ
เดี๋ยวย่าไปจุด ก็มานะคะคุณแม่น้อยนะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็ตอนนี้มารับประทานอาหารเนาะนะสำหรับวันนี้สวัสดี